สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับวันนี้นะครับลูกค้านะครับ Yamaha X-MAX 300 นะครับตัวโฉมใหม่นะฮะมาเปลี่ยนบูชล้อหลัง X-MAX นะครับนี่เป็นไงล่ะบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดนะครับผมใส่สองสีนะครับเป็นสเต็ปก็จะเป็นลองขันนะครับถอดตัวน็อตสวิงอาร์มยึดล้อหลังออกเสร็จปุ๊บมาลองน็อตใส่เข้าไปทับนะครับแล้วก็ขันเอาน็อตล้อหลังใส่กลับเข้าไปก็ใช้ประแจ L เบอร์สิบนะครับขันไปในร่องนี้นะฮะแล้วก็ขันให้มันแน่นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยงาน two-tone สองสีนะงาน Piranha รอๆแบบนี้เลยนะครับราคาเบาๆห้าร้อยห้าสิบนะครับผมใส่เรียบร้อยตะขอนะครับ Yamaha X-Max นะครับงาน Piranha นะครับผมติดตั้งไปแล้วนะสีน้ำเงินนะครับรอๆแบบนี้เลยนะบอกเลยใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมโอเคหลักการการแขวนของนะครับก็แขวนของนะครับนี่วิธีการสาธิตนะครับแขวนของแบบนี้นะครับเกินไปนะครับก็ใช้งานได้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครสนใจสามารถมาสั่งซื้อได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกัน